ก็ไม่ทราบลูกค้าอยู่จังหวัดใดเนาะ ลูกค้าชื่ออาชิ ดำริสั่งมาอันนี้เป็นอัปเดตรุ่นแรกรุ่นใหม่เลยนะ อาจจะช้าหน่อยครับการผลิต เพราะเรามัวแต่ไป ทัวร์ฉลองกฐินในถิ่นป่าดอยอยู่ อันนี้จะเป็นช่วงยาวแล้วนะนี่ช่วงนี้จะยาวนะครับเนี่ย ยาวเท่ากับแม่เลยนะเนี่ยช่วงนี้ยาวเท่ากันเนี่ยช่วงนี้ ช่วงเท่ากัน ยกดำได้ตามปกติ อันนี้เป็นรุ่นใหม่เลยนะอัปเดตล่าสุดเลย เรียกว่าจดบัญชีเล่มใหม่เลยครับไม่ไม่ได้รวมก็รุ่นเก่าๆเลยอะ คือจะมีขนาดที่ ใหญ่โตขึ้นนะครับน้ำหนักบรรทุกครึ่งกระบะนะฮะทุกเต็มกระบะไม่ได้นะครับ ค่อนข้างจะ มีการจำกัดน้ำหนักฮะเพื่อไงเพราะคันมันใหญ่ขึ้น